พี่น้องแทนแทน
ทักทายด้วยความหมานพี่น้อง
หมานเห็ดระโงกเหลียงค่ะพี่น้อง
อุ้ยบางหน่อย
อืม
อุ้ย เขาสร้างไง
สองค่ะ
เนี่ย
สองดอกพี่น้อง ขานี่
อืม
รุ่นกัน
อืม
เอออหยัง
อืมงามเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้มาพอกันอยู่ดอยต่ำเนาะสาวจันแรมมือนี่
จ้ามื้อนี้มาดอยต่ำค่ะพี่น้อง
เอาผมพาพี่พาน้องมาย่างดอยต่ำๆพี่น้องจังบ่ปวดขาเนาะสาวจันแรม
โอ้ยปวดขามาหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง
ครับผม เอาจังไหนทาไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง
อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผม ได้ข่าวว่าดอยต่ำนี่มีเห็ดระโงกกับเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งก็เป็นประมาณนกยุงเนาะสาวจันแรมเนาะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หมานเห็ดอะไรสาวจันแรม
พี่น้องแทนแทน
ทักทายด้วยความหมานพี่น้อง
หมานเห็ดระโงกเหลียงค่ะพี่น้องน้องจุ่มงาม
โอ้ยบางหน่อยสาวจันแรม สามจูม
จุ่มนี้ ระโงกเหลืองเด้อค่ะพี่น้อง
แหกหมาน
มัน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 เอามาตัดตีนเห็ดใส่กันเถอะค่ะเจ้าของตี
ไปย่าง
โงกเหลืองพี่น้อง
อืม
สองจูมเอ้ยสองบาน
เหยียบจูม
งะแล้วค่ะพี่น้อง มาบานคักบานเนี่ยเถอะเนาะมาบ่ทันเจ้าเถอะเนาะเอ้ย
เอาจะเรียมาไม่ทันนะเด้จีเพิ่นจูมเพิ่น
กัน หน่อยคักหน่อยเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
อืมนี่แหละไม่ต้องเอาบดู
แนวบุแต่นี่ก็ล้างยากเด้อนี่ ดินเพิ่นฝุ่งใส่
ฝนตกเหรอตาจะเลี้ยงท่านไหนล่ะ อืม
มาบ่ทันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บานนี้มีจากเบิด
ไม่ได้จ้าง
หนึ่งเด้อพี่น้องว้าย
ยังไง
ออกจาก ดอก
หนึ่งกินกับตำบักลุงเลยโว้ยแซ่บพี่น้องครับ
เอ้ยแสบ
ตำบักหุ่งก็บ่ต้องเผ็ดเด้อเดี๋ยวเปียงน้ำ
<laughs> บ่ตุนบ่มาผิดก็ว่าโลด อืม คือประจุมนี่เนาะบ่ตุนเนาะ
อืมไปทางตัวเดี๋ยวก็เห็น
เห็ดเพิงสาดพี่น้อง ป้าดขายมันหน่อยป้าจางอยู่
ปาดขาหน่อยครับ
ป้าดขาหน่อย ซาด ป้าดขา
ขางูละงาง
<laughs> อืม
แม่นแปลกเลยสาวจันแรม
หมดงามพร้อมเลยพี่น้อง
นี่เห็ดระโงกเหลือง
โคนค่ะพี่น้อง โอ้ย
อยู่ข้างโพนเลย พี่น้องนี่อยู่ข้างโพนปวกพี่น้องว่ามันเห็ดปวกภาษาจะแล้ว
<laughs> เนี่ยพี่น้อง
ดอกเดียว
จูมบักไง
สองไหม
สองดอกสองจูมพี่น้องเออ
โอ้ย เปิดเปิดดิ
หญ้าได้นี่ หญ้าบาด
อืม เอาจะเรียกว่าใบไม้บัง
พุ่น
เฮ้ยอู้นี่ขาจันพานนี่คุณ เดินเดิน
ไอ้ต้นเอาไม้มาให้เขาได้แน่
เดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวจังเอา
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนพี่น้องป้าดอกนี้มางามคนเดียว
อืมพี่น้อง
ป้า
นี่
ดพี่น้อง
หน้าเขียว
หมดงานเปล่าก่อน
<laughs> อืม
อืมไม่จะสูงพี่น้อง
เบิ่งกันนะ
มันจุ่มเดี๋ยวขอรอ
อ่า ก็หมานอยู่
เหมือนอยู่ไปจุ่ม
ผึ้งขาวมาแล้วผึ้งขาว <laughs> เห็นแล้วโง่ขาวมาแล้วพี่น้อง
ป้าดพี่น้อง บานนี่จากบ้านอารมณ์เนี่ย ป้าดขันเป็นจุ่มให้สวยงามนะว่าตรงนี้
งามคัก
นะ
บานก็งามพี่น้อง
พี่ว่าตรง เอาไปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลุ่นนี่ เสียบ
โบกไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอานั่นดิจูม
สูงอยู่ซอย ขนาดอยู่ในอันขนาดอันน้อยๆก็ยังบานเอ้า
<laughs>
บ่ได้ซ้ำพี่น้องเปียกซ้ำ
บ่ได้จ่อย
มันเป็นเสียซะ อืม
สาวจนแรมเหยียบ
อืมเมียงเจาะ
<laughs>
เหยียบตรงนี้ท่านได้ย่างมาอยู่เนาะ หลุดออกเบิด
หนึ่งแซ่บ มาตัวกัน
สวย
กับพี่วรรณภากับพี่สวงคือเก่า
มาเลยนะ
เฮ้ยตอนนี้โอ้ย หนักพี่วรรณภา
หมานปะค่ะ สวัสดีค่ะ เอาหอกกันกลางดอยค่ะพี่น้อง อืม ปาด เดี๋ยวมีมูแล้ว
อู้นี่ไง
อันนี้เจาะ
อือบ่ได้ล่างดอกพี่น้องโบก
ขาวขาว ว้าว
เห็ดผึ้งอะไรสาวแนม
เห็ดผึ้งกระปุกลูกค่ะพี่น้องเห็ด
ครับผม
ผึ้งเขาคือกันล่ะค่ะ
ผึ้งเข้าใหญ่เนาะสาวแนม
มีรสชาติหวาน
หวานไม่เจี๊ยบพี่น้องหวานอำลำ <laughs> อุ้ยเจออีกแล้ว เห็นแล้วโง่
ใช่หรอ
นี่ไง
เห็นเองงงเองพี่น้อง อุ้ยสองดอก
นั่นสาวแรม
อุ้ยเธอเรียกว่ามันดอกเดียวนะพี่น้อง ไงก็หน่อยหน่อย
เขาสร้างไงเขาท้องซะเลย
บ่ค่อยสองดอกพี่น้อง ดอกนี้บ่ค่อยใหญ่ดอกถือเต็ง ถือดอกนี้เต็ง
โดนเต็ง
อืม ไง หาพี่น้อง งามคักอุ้ย อุ้ย งามอีหลี
เลื่อนไปขวด
เฮ็ดผึ้งเลี้ยง ปาดขานี่
อืม อืม
ขาไหมปันจื้อลือโอ้ยหวานแท้เด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยบาน หกเหลืองค่ะ
ตะบานเถอะตาจนเลี้ยม
นี่เด้จู
นี่เด้จี จีเห็ดละโงกพี่น้อง หน่อยหลายจนเอินจีเด้อ
ไม่ละมาต้น
มาเม็ดท้ายจนแล้ว เห็ดผึ้งดำพี่น้อง
ลงไป
แอบแอบหวานหวาน
แอบแอบบ่ นี่เหลือเอาเด้อพี่น้องว้าย
หวานโผดแมงเจาะเพิ่น
หวานโคตรโอ้ยพี่เด้
เฮ้ย อันนี้อุ้ยเอานี่นี่หอนเห็ดผึ้งแดง
ลง โอ้ยเฮ็ดสีแดง
ได้บ่ล่ะสาวเนียม
ถึงขาคุณ
ว้ายเหี่ยว นี่นี่ได้แน่นอน นี่เห็ดผึ้งดำพี่น้องนี่ คุณถึงพี่น้องไปนะ ยิงได้ได้บ่
คุณแดง
ได้
ได้บ่ล่ะบ้างต้น
ได้จักอันบ่สาวจังเนียม
โอ้
โอ้ยไทยเห็ด
พี่พี่
เด้ไทยเห็ดเสื้อให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ได้แท้
ในแน่นอนเลยตาสิโกนบ่
คุณ
อืม
ได้แต่ดอก
แล้วก็ดอกเนาะอื้อตัดออกเยอะหลาย
โอ้
นี่
ยเดี๋ยวแต่ดอก
มาเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง นี่เฒ่าแล้วเด้นี่น้อยหนึ่ง
โอ้ยเฒ่าแล้วน้อย
จะให้
บ่เฒ่าหน่อยนึงแล้ว
นี่
หลายเติบ
นี่พี่น้องอร่อยเด้เนี่ย
พี่ว่าต้น
ไป อืม อืมดอกงาม เบิดไปสาวจังเนี่ย
อืมเงินบ่ได้บ่
โอ้ยพี่น้อง
น้องถิ่นก็มี
เอาสิสาวเนียมเห็ดยังนี่เล่อยู่นี่
โอ้เฮ็ดป้าดมันสู่เฮ็ดโอวัลติน มันก็สู่ชีวิตแท้
นี่ ลี่เหรอ
รอหนึ่งก็ได้เลยจ้ะ
นี่ดิ
ป้าดเนาะค่ะ
สามนี่ดิ
ป้าดเนาะ ขาบักเงี้ยว
นี่ขาแมว
พี่น้องเอาพี่น้องเบิ่งขาส้มขาซะกัน
ตำต้นเสาทุลโลเลข นี่เดี๋ยวครับ อยู่นั่น นี่ดอกงามเลย
งามเนาะ เห็ดผึ้งหวาน
อืม
เอออิหยังล่ะ
งามเลยพื้นไหมเบิ้งเบิ้งพื้นพี่น้องพุ่นนะ
ตกใจเบิด
เลี้ยงอุยหุย
พี่
แม่ทำแล้ว นี่ นี่หนึ่งดอก
ลูกกัน หมูแท้
เอาแม่เอาแม่เท่านั้น
อืม โอ้
โอ้พี่น้อง
ยเห็ด เพิ่งขาลายเด้อค่ะพี่น้อง
อืม ได้อีกแล้วเท่านั้นนี่นี่นี่ อีกสองอีกสอง
ได้บ่ล่ะเบ้า
ได้ได้เพิ่นสีแดดซื่อๆนี่พี่น้อง เป็นสีแดดได้นี่ตอนนี้
โอ้
นั่นมาแล้วเป็นสีแดด บ่หวานปานไหนพี่น้องหวานน้อยนึง ขมน้อยนึง นี่ดิเห็นบ่
<laughs> ได้อยู่ นี่พี่น้อง
ปาดเยอะๆเลยอืม
เราจะเรียกบ่ฮู้เป็นหยังขาเพิ่นก็ถือแมงเจาะนะพี่น้อง
ผู้ใดหู้บอกด้วยเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เน่าได้แมงเจาะพี่น้อง
แมงเจาะ
โอ้โหมีบ่
นี่อยู่
ไปตอนนี้ อะไร
ง่าย
มีไก่แล้วอู้ดิ เห็นบ่พี่น้องเห็นไป เห็นแล้ว นี่
ออกง่าย
ออกเดียวนี่บ่ โกนบ่พี่น้องคะ
โอน
<laughs> เอาออกอีก
นี่พี่น้อง นี่เด้อค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นหูเพิ่นเด้อ
อืม
อันนี้เพิ่นบ่มีหนอนมีหยังเด้
ครับผมเพิ่นโกน
แค่เป็นแมงคล้ายๆแมงน่ะพี่น้องนี่
แมงเจาะ ปวกเจาะ
ยังบ่เจาะเพิ่น
คือจังไม่นี่แหละ
อืมหอม